ประกาศราคากลางประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวงวดที่หนึ่ง หอมมะลิรับสูงสุดชดเชยส่วนต่าง สองพัน บาทต่อตัน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บสนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับ ที่ทางกรมการข้าวนะครับก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อจะชดเชยส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ปีที่สองนะครับงวดที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นการพลิกวิกฤตข้าวในราคาตก ซึ่ง โครงการประกันรายได้ข้าวปีสองเคาะแล้วงวดที่หนึ่งข้าวหอมมะลินำโด่งรับชดเชยส่วนต่างราคาสูงสุดนะครับ ซึ่งรองลงมาก็จะเป็นข้าวเปลือกเจ้า ซึ่งไม่พลิกไม่พลิกโผนะครับเป็นไปตามคาดที่บริษัทคาดไว้นะครับข้าวหอมมะลิชดเชยอ่วมนะครับ มาดู สาระในคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนด เกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยมีนางสาวพัชรีพยัคฆวงศ์ รองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการค้าภายใน เป็นประธานในที่ประชุม ได้เผยถึงราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ รอบที่หนึ่งงวดที่หนึ่งให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้นะครับ ซึ่ง หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบแปดบาทแปดสิบสามสตางค์ได้รับชดเชยตันละ สองพันเก้าร้อยสิบหนึ่งบาทสิบเจ็ดสตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบห้าสตางค์ได้รับชดเชยตันละ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์ สาม ข้าวเปลือกเจ้าตันละ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทหกสิบสี่สตางค์ได้รับชดเชย ส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองบาทสามสิบหกสตางค์ข้าวเปลือกหอมประทุมธานีตันละ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบสามบาทสี่สตางค์ได้รับชดเชยตันละ หนึ่งพันหกสิบหกบาทเก้าสิบหกสตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวตันละ เก้าพันเก้าร้อยสิบห้าบาทหกสิบหกสตางค์ได้รับชดเชยตันละ สองพันแปดสิบสี่บาทสามสิบสี่สตางค์นั่นเองนะครับสำหรับราคา เกณฑ์กลางที่ประกาศนะครับแต่ละชนิดข้าวทั้งห้าชนิดนะครับและราคาที่จะต้องชดเชยรัฐจะต้องชดเชยนะครับ ซึ่งทางธกส.ก็จะเร่งรีบดำเนินการภายในสามวันทำการนะครับกับการโอนเงินให้กับพี่น้องหลังจากที่ ประกาศกรมการค้าภายในประกาศ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเรียบร้อยสำหรับวิธีการคำนวณราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงคำนวณจากราคาข้าวชนิดต่างๆย้อนหลังเจ็ดวันทำการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึงวันที่ หก พฤศจิกายนรอบนี้สำหรับเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ได้รับการ ชดเชยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นอีกข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับที่กรมการค้าภายในประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วนะครับและทางธกส.ก็จะ เร่งรีบชดเชยส่วนต่างให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ถ้าหากมีประโยชน์นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านหากมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวซนทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะติดตามวันจ่ายเงินมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ